โอ้ย ย่างมาจนเมื่อย ลงทางนั่นมันมีดินทรายค่ะลงทางหน้าเจ้าของเนาะ ย่านจักรยานไฟฟ้าเพิ่นย่าน ดันบ่ไหว ก็เลยจอดไว้ข้างห้อง ข้างห้วย เดินมาเอา เดินมาเมืองงัว โอ้ยบรรยากาศ แดดร้อนคัก อีสานหน้าแล้ง หญ้านี่ บ่ช่วงนี้สุขภาพบ่ค่อยดีจ้ะ เดี๋ยววันที่ ประมาณปลายเดือน หมอก็จะนัด ไปขึ้นเขียง <laughs> ผ่าตัดเด้อพี่น้อง ท่านบ่เห็นก็แสดงว่า อยู่โรงพยาบาลพุ่นละ ก็ เป็นโรค นี่น้อยๆเป็นนิ่ว หมอก็เลย ร่างกายก็บ่แข็งแรงหมายถึงว่าสุขภาพเฮาอ่อนแออ่อนเพลียเนาะจ้ะ อาจจะมาจากสาเหตุ ก็เลยตัดสินใจว่าจะให้หมอผ่าเอาออกจ้ะ เพราะว่ามันก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งมีสามก้อน ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งแล้วก็ ก้อนน้อยสองโอ้ยย่างมาแค่นี้ก็เมื่อย ความรู้สึกเนาะสำหรับ คนโลกนี้บ่มี คิดว่าจะคือกันบ่เนาะ มันจะรู้สึกอ่อนเพลีย เมื่อยง่ายค่ะ เดินนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกเมื่อย เนาะ บ่มีแรงประมาณนั้นจ้ะ ก็เลย อยากสิไปผ่าตัดเอาออก เพราะว่าท่าน สลายมันก็บ่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นก้อนใหญ่เนาะ มันจี่ ฉายแสง ก็สิบ่ได้ ก็เลย สิไปผ่าตัด อาจสิปลายเดือนหมอสินัดอีกที่หนึ่งจ้ะ ก็สุขภาพเฮานำว่า เฮาแข็งแรงพร้อมที่จะ ผ่าตัดบ่ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจังสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่ง เอามาดูวัวเรา โอ้ย ลาบ่ฮ้อนบ่ลูก กินน้ำบ่แม่ไปใส่ อืม อยู่สองตัวนี่บ่ อืม กินน้ำไป เดี๋ยวพาวัวกินน้ำก่อนนะคะเอาวัวกินน้ำก่อนพี่น้อง